มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ
แต่ออกบ่หลายครับ ออกห่างๆ
ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ แกงหอมแกงหวานเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้ะ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า สิได้เก็บเห็ดหยังแหน่ ไปจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เข้าป่ามาเช้ามื้อนี้ก็ฝนย้อยพี่น้อง ฝนตกครับ ตกบ่แฮงปานใดพี่น้อง ก็มาพ้อกันในเช้าวันที่ 13 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ต้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ วานนี้ได้เป็นเห็ดผึ้งรวมครับพี่น้อง ได้ตาหนึ่งอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ ไปครับพี่น้อง
ผึ้งดำสองดอกแรกจ้ะ
แดงหนาแดงฉ่ำครับ
จูมกำลังงามเนาะ
เริ่มมีแล้วเนาะ
จ้ะ
ฝนมาตกห้ำเพิ่นก็สิงามอยู่เนาะสาวกอย
จ้า
ฝนตกห้ำเพิ่น ดอกเพิ่นเป็นยางเนาะ ขาลายครับ ทางหน้าสาวกอยดอกนี้ เข้ามาป่าเช้ามื้อนี้ก็ฝนย้อยแต่เช้าเลยพี่น้อง แต่ก็ตกบ่แฮงปานใดเนาะ
จ้ะ
พอแต่ซุ่มๆ พี่น้อง
สองจูมใหญ่ๆ เลยจ้ะ ขาใหญ่แฮง ขาใหญ่ๆ จ้ะ ผึ้งดำจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ
มื้อนี้พ้อแต่จุ่มๆ เนาะ เมื่อวานนี้เฮาได้มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะ
จ้ะ
เว้นไว้จักมื้อหนึ่งเนาะ สาวก้อย พอดีเพิ่นใหญ่ครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ จุ่มดำๆ เนาะ สีเพิ่นเห็นแต่คืออันนี้เนาะ นี่
ดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าขาเพิ่นอ้วนครับทีนี้
จูมจ้ะ
มื้อนี้เห็นหม่องละดอกสองดอกเนาะ สาวก้อย
จ้ะ ขาพี่น้อง เพิ่นสิอยากเกิดเป็นแฝดเนาะ
ดอกแฝดเนาะ
จูมอีกแล้วจ้ะ
แดงข้ามครับ เห็ดรอบนี้ก็ออกบ่หลายเนาะ
จ้ะ
ออกห่างๆ ครับ ฮ่มออกก็ออก ฮ่มบ่ออกก็บ่ออกเนาะ เผิ้งดำครับ
มีขาลายจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
มีซอกก้อยดอกหนึ่ง
จูมเพิ่นนี่เนาะ ขาเห็ดตุ๊ปุ๊อยู่จ้ะ จูมเนาะ ดอกบานเพิ่นจ้ะ กำลังบานแข็งบานงามเนาะ อยู่นี่อีกสามจูมจ้ะ
แดงหนาแดงฉ่ำครับ
ขาใหญ่ขนาดเลยจ้ะ
จูมมันครับ เห็ดเผิ้งข้าวสาวก้อย เผิ้งข้าวคำเนาะ
จ้ะ
สองจูมครับตัวนี้ เผิ้งข้าวคำครับ
กำลังงามเลยจ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ
มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ
แต่ออกบ่หลายครับ ออกห่างๆ สาวก้อยทางหน้าดอกหนึ่ง
ทางเขานะ ได้ละ
เห็นบ่ เห็นแต่ขาเพิ่นขาวๆ
อ๋อ นี่ ติดกันเลยเนาะ จูมกำลังงามจ้ะ
กำลังได้เคิ่งตาเนาะ สาวก้อยมื้อนี้
จ้า
เป็นเห็ดเผิ้งรวมครับ จูมนี่งามแฮงเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันเฒ่าอยู่เด้อจ้ะ คอยหาเนาะ ขาเพิ่นงามแฮงเนาะ หลังเขียวจ้ะ แต่ดอกงามๆ เนาะ เหลือแต่ขาเนาะ ขาแน่นๆ เลยจ้ะ แกงหอม แกงหวานเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งนิดหน่อยจ้ะ ดอกบานเพิ่นจ้ะ ดอกเพิ่นต้นใหญ่เนาะ จูมใหญ่ๆ จ้ะ ตัวนี้เพิ่นบานเนาะ แต่เพิ่นดอกบ่ใหญ่จ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ จ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับ อันนี้ ดอกใหญ่ยังงามอยู่พี่น้อง อู้อู้ จูมหน่อยเพิ่นครับ อันนี้
มันก็เผิ้งเขาคือกันจ้ะ มันก็จูมเนาะ
หลังเขียวก็ออกอยู่เนาะ ออกบ่หลายครับ
จูมงามเพิ่นจ้ะ
จูมเพิ่นครับ
เห็ดผึ้งเขาคือกันจ้ะ
แต่ว่าเขาคนละแบบเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเขาอันนั้นเนาะ เขาพื้นบ้านธรรมดาครับ ดอกดำๆ สิเป็นเห็ดผึ้งข้าวคำครับ
หลังเขียวจ้ะ จูมกำลังงามเนาะ หักห่างจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ
พี่น้องคะ ผึ้งเขาจ้ะ
แกงแซ่บคือกันเนาะ
จ้า แดงหนาดอกนี่งามแฮงจ้ะ
ดอกกำลังงามครับ
ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ขาลายกะจูมงามเนาะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ได้เกือบเต็มตาอยู่จ้ะ ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาวคำ ก็มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ผึ้งขาวคำก็ออกอยู่จ้ะ แต่ก็ออกห่างๆ ละจ้ะ ออกยังบ่ทันเต็มที่พอเห็ดเลยจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 13 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ได้เกือบเต็มตาครับ มื้อนี้เป็นเห็ดผึ้งรวมเนาะ
จ้ะ
ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะ
จ้ะ
ผึ้งขาวก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ผึ้งขาวคำ มีแต่ดอกกำลังงามครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ